สวัสดีค่ะ บรรดาผู้บริหารศูนย์และก็พนักงานทุกๆท่านคะ ดิฉันชื่อสายหยุดผาชลานะคะ แล้วก็ทำงานมา ตั้งแต่ปี 33 ค่ะ ปีนี้ปี 63 นะคะ แล้วก็ปีหน้าก็จะเป็นปี 64 แล้วเนาะ แล้วก็คิดว่าก็ยังทำอยู่ต่อไป ถ้ายังไม่ไปไหนซะก่อนจ้ะ แนวคิดของพี่นะ พี่คิดว่า ทำยังไงเราจะเป็นเบอร์หนึ่งให้ได้ ในเบอร์หนึ่งในที่นี้ก็คือหมายถึงพื้นที่ของเรานะคะ ในพื้นที่ของเรา คือหมายความว่าทำเต็มกำลังทำเต็มความสามารถของเราที่มีอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปออกตลาดเอง พาพนักงานแบบสมัยก่อนเขาก็เรียกว่าเดินปูพรมเนาะ เดินปูพรม เดินตามบ้าน เดินตามร้านอาหาร เดินตลาดกลางคืน เดินตลาดตอนเที่ยงที่เขามากินข้าวกัน หรือว่าออกงานออกบูธออกตลาดนัดอะไรต่างๆอย่างเงี้ย คือเราจะทดลองทำให้หมด อ๋อ ตอนที่แรกเนาะ เจ๊ก็ไม่ค่อยคิดถึงตลาดนัดสักเท่าไหร่หรอก ก็คิดว่าตลาดนัดนี่ก็เป็นที่แบบว่าอะไรเราก็ส่งตามบ้านอยู่แล้วอะเราก็น็อกดออยู่แล้วเนาะ แล้วทำไมถึงจะแบบว่ามีตลาดนัดอะไรเงี้ย เราก็ไม่ค่อยสนใจตลาดนัด จนกระทั่ง เราก็มีพนักงานคนหนึ่งขายตลาดนัด เราก็ถามเขาว่าขายเป็นยังไง ก็ปรากฏว่าการขายตลาดนัดของเขา เขามีลูกค้าประจำที่ตลาดนัด ทั้งเป็นแม่ค้าและทั้งคนที่อยู่กับบ้านที่มาเจอกันตลาดนัด เพราะฉะนั้นเมื่อเราเห็นตรงนี้แล้ว เมื่อเราเห็นตรงนี้เราก็คิดว่าอ้อตลาดนัดเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เราสามารถจะไปโฟน เร่งเร้ากระตุ้นให้เขาซื้อ ของเรามากยิ่งขึ้น โดยการจัดโปรโมชั่นที่ตลาดนัด แล้วก็ไปเดินช่วย คนที่อยู่พื้นที่ประจำนั่นน่ะ ก็ทำให้เขามีกำลังใจเพิ่มขึ้น จริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนดั้งเดิมเลยเนี่ยตลาดนัดน้อย แต่ตอนนี้ตลาดนัดแตกขึ้นอย่างกระดอกเห็ด การทำนะคะ เราก็ต้องมีทีมงานที่จะไปตั้งบูธให้เรา แล้วก็เราเนี่ยจะไปเป็นคน บอกว่าจัดของวางของ จัดเรียงตั้งสินค้าแบบไหน และมีกลยุทธ์อะไรที่เราจะ ทำให้กับลูกค้า สิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้คือการโฟนเนาะการโฟนก็คือว่าถ้าเราอยู่แบบเงียบๆเนี่ยคนเขาก็จะไม่สนใจเราต้องมีการโฟนสินค้าแต่บางครั้งเราก็ต้องใช้คนหน้าตาสวยที่จะมาโฟนสินค้าให้กับเราเป็นแรงดึงดูดอีกอย่างหนึ่งแต่งตัวเซ็กซี่เซ็กซี่เห็นมอเตอร์โชว์ไหมเราให้คนโฟนของเราเนี่ยแต่งตัวเปิดไหล่นิดอะไรอย่างเงี้ยในบางวาระบางเทศกาลแต่บางวาระเราก็ต้องใส่ชุดฟอร์มไปมันแล้วแต่วาระไหนวาระนั้นเป็นเทศกาลไหนเทศกาลนั้นเอาให้เหมาะสมกับ สถานการณ์กาลเทศะ คือทุกคนเนี่ยต้องตื่นตัวตอนนี้นะพี่จะบอกให้แต่ก่อนเนี่ยเคยใช้เวลา5ชั่วโมงในการหาเงิน700-800ก็ได้แล้วแต่ตอนนี้ต้องเพิ่มเวลาสมัยก่อนเนี่ยมาทำงาน8 โมง 9 โมงก็ยังโอเคสบายสบายแต่ตอนนี้มันจะต้องมาแต่เช้าละมาแต่เช้าแล้วก็วางแผนไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยว่าเราจะไปตลาดไหนเราจะทำยังไงเงินมันหายากมากยิ่งขึ้นเราต้องใช้เวลาหามากกว่าเดิมถึงจะได้เงินเท่าเดิมมันไม่มีอะไรที่ว่าจะทำน้อยและได้เงินมากมันไม่มีพี่ก็อยากให้ทุกคนเนาะ ตอนนี้มันก็เป็น วิกฤตอย่างหนึ่งแต่เราก็ให้ถือเอาวิกฤตนี้มาเป็นโอกาสของเราสู้ๆค่ะสู้ไปด้วยกันทุกคนนะคะสู้นะคะเอากำลังใจช่วยค่ะขอบคุณค่ะ